เราจะไปว่าด้วยโหมดของการปรับคณะรัฐมนตรี ซึ่งหลังจากที่ทีมรัฐมนตรีสี่กุมาร นำโดยคุณสมคิดจาตุศรีพิทักษ์คุณอุตมะสาวนายนคุณสนธิรัตน์สนธิจิระวงศ์ก็พร้อมใจกันลาออกเนี่ยนะฮะทำให้เกิดพื้นที่ที่เรียกได้ว่าเป็นสุญญากาศทางการเมืองพลเอกประยุทธ์ก็ต้องรีบปรับครม.แต่ยังไม่ทันจะได้ ไปทาบทามและก็ตกปากรับคำได้ทันสอดรับกับช่วงเวลาแบบพอเหมาะพอเจาะ คือ คนจะมา เป็นคนนอกก็ยังไม่กล้ารับปาก คนในก็อยากเป็นแต่ว่าประชาชน และสื่อมวลชนก็บอกว่าเห็นรายชื่อคนในจะเป็นรัฐมนตรี ก็ต้องร้องยี้นะฮะไม่ได้ร้องว้าวครับ ไปที่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณครับรองนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์ ถึงการเคลื่อนไหวนะฮะ ที่เกิดขึ้นทางการเมืองในขณะนี้และก็ตอบคำถามเกี่ยวกับเรื่องของโควต้าของพรรคพลังประชารัฐ ว่ามีการแบ่งสัดส่วนของพรรค ว่าจะต้องเอารัฐมนตรีคนในพรรค ถามว่านายไพบูลย์นิติตะวันรองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐระบุว่า กระทรวงพลังงาน ควรเป็นของพลังประชารัฐ พลเอกประวิตรว่ายังไง พลเอกประวิตรแกบอกว่า ก็แล้วแต่ แล้วแต่นายก เมื่อถามว่าในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐจะมีการปรามมีการขอสมาชิกพรรคพลังประชารัฐ ไม่ให้เคลื่อนไหวเพื่อให้มีการกดดันนายก ต้องเงียบๆเพื่อให้นายกมีอำนาจในการตัดสินใจปรับครม.หรือไม่ พลเอกประวิตรบอกว่าก็อยู่แล้ว ไม่มีอะไรหรอก แต่อย่าไปถามมากกว่านั้นนะเพราะถ้าถามมากกว่านั้นแล้วจะเกิดปัญหาแต่นักข่าวก็ยังไม่ยอมหยุดนะฮะถามถึงกรณีของนายเทวัญ ลิปตพัลลภรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีที่ลาออกจากตำแหน่ง จะทำให้การปรับครม.เร็วขึ้นหรือไม่ พลเอกประวิตรบอกว่าการปรับครม.เร็วหรือช้าอยู่ที่นายก ไม่ใช่อยู่ที่การลาออกของครม.มีคนทำงานตลอดเพราะยังมีทั้งปลัดกระทรวงและมีรัฐมนตรีช่วย ในการดำเนินงานขับเคลื่อนนโยบายของภาคราชการ ไปฟังพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณตอบเรื่องปรับครม.ครับ
เอาก็เรื่องปรับครม.ก็ถามนายก ไม่รู้ ไม่มีไม่มีสัดส่วนนะ เรื่องของเรื่องของนายกนายกคนเดียวเป็นคนตัดสินใจว่าจะเอาใครเอาใครอยู่ใครไป
คุณไพบูลย์บอกว่ารัฐมนตรีพลังงานต้องเป็นของพลังของพลังประชารัฐ
ก็แล้วแต่
แล้วแต่นี่หมายถึงแล้วแต่นายกหรือว่า
แล้วแต่นายก
ท่านคะในฐานะหัวหน้าพรรคนี่จะมีการห้ามปรามพรรคไม่ให้เคลื่อนไหวไหมให้เป็นอำนาจของนายกไปในการปรับคณะรัฐมนตรีอะค่ะ
แล้วแต่ ก็เป็นเขาอยู่อยู่แล้วเขาอยู่อยู่แล้วไม่มีอะไรหรอกนะ
ล่าสุดคุณเทวัญลาออกนี่จะทำให้การปรับครมเร็วขึ้นไหมคะท่านคะ
โอ้การปรับเร็วหรือช้าอยู่ที่ท่านนายกไม่ใช่อยู่ที่การลาออกของครม.ครม.มีคนทดแทนได้ตลอดมีปลัดมีปลัดกระทรวงมีรัฐมนตรีช่วยมีอะไรก็ นะใครจะลาออกก็มีคนเทศทานอยู่แล้วไม่ต้องห่วง
ตอนนี้นิ่งหรือยังครับท่าน
นะ
ตอนนี้รัฐมนตรีตำแหน่งการปรับนิ่งหรือยังครับ
คุณต้องไปถามนายกสิ ไปถามผมผมจะรู้เหรอ
ท่านคะ มันมีข่าวว่าคุณสุริยะนี่มีสัญญาใจอะไรกับท่านในการตั้งแต่ตอนมาเข้าร่วมรัฐบาลเรื่องของตำแหน่งกระทรวงพลังงานตรงนี้จริงไหมคะ
เรื่องอะไรนะ ไม่สัญญาใจ
สัญญาใจด้านกระทรวงพลังงานนะคะ
ไม่มีไม่มี
ค่ะ
คุณไปเอาสัญญาใจที่ไหนมาผมไม่เคยไปสัญญาใจใคร อะไร อะไร
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิป กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดทุกการติดตามรับชม ดูจบอย่าลืมคอมเมนต์เพื่อการปรับปรุงให้ดีขึ้น ขอบคุณครับ